หางจระเข้ โอ้กำลังงาม ผักสวนครัวค่ะ งามๆดอกบานชื่นมันวะงามเนาะ อีกพี่น้อง ได้เห็นดอกผักจิกบ่จ้าเพียอู้ยมึง กำลังงามเลย เก็บดอกผักจิกเป็นบางกินกับก้อย โอ้ผักสวนครัวงามๆ โอเคค่ะ พาเพื่อนๆมาชมผักสวนครัวในบ้าน สวยงามสวยฟ้าทลายโจรใช่ไหมคะเนี่ยเป็นพืชสมุนไพร ทางที่ นี่เป็นสวนครัวอีกสวนหนึ่งค่ะ อุ้ย ดอกหอมอ่อนๆ หอมค่ะ โอ้ยหอมหอมหอมสีสวยด้วยค่ะทุกคน สีสวยด้วย มาค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาเข้าผักสวนครัวอยู่ที่บ้านเราค่ะ ที่จังหวัดมหาสารคาม อันนี้คือต้นหมากลิ้นฟ้านะคะ ทุกคน ต้นหมากเยอะแยะเลยค่ะ มีใบแมงลักมีกะเพราค่ะทุกคน กะเพรากับใบแมงลักเต็มไปหมดเลย น้องพี่น้อง กะเพรากับใบแมงลักดกแท้พี่น้อง ดกดกค่ะ ดอกผักจิกค่ะหอมหอมเลยพี่น้องหอม ดอกเขาเหลืองๆเนาะ ดอกหอมค่ะลองกินกับก้อย โอ้ผักสวนครัวงามๆ โอเคค่ะ พาเพื่อนๆมาชมผักสวนครัวในบ้าน สวยงามสวยเยอะแยะเลยค่ะ มีใบแมงลักมีกะเพราค่ะทุกคน กะเพรากับใบแมงลักเต็มไปหมดเลย น้องพี่น้อง กะเพรากับใบแมงลัก ดูสิคะมีมะละกอมีพริกมีใบแมงลัก ใบแมงลัก หลังจากฝนไม่ตกมา3 วันวันนี้มีฝนแล้วค่ะ วันนี้มีฝนแล้ว ดูท้องฟ้า อู้เยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะ อันนี้ก็คือผักไส้ผักไส้พี่น้อง มะละ มะละนี่ ขมๆพี่น้องโอ้สีสวยสีสวยเดี๋ยวจะไปพาไปดู ต้นจันผานะคะกำลังออกดอกงามๆพี่น้อง มะเขือ ว่าน ผักสวนครัวค่ะงามๆดอกบานชื่นมันวะงามเนาะ อีกพี่น้อง ได้เห็นดอกผักจิกบ่จ้าเพียอู้ยมึง กำลังงามเลย เก็บดอกผักจิกเป็นเยอะแยะเลยค่ะ มีใบแมงลักมีกะเพราค่ะทุกคน กะเพรากับใบแมงลักเต็มไปหมดเลย น้องพี่น้อง กะเพรากับใบแมงลัก ผักสวนครัวค่ะ งามๆ ดอกบานชื่นมันวะงามเนาะ โอ้ กะพูดนะโอ้เยอะเลยค่ะทุกคน เยอะเลยเยอะเลยลองกินกับก้อย โอ้ผักสวนครัวงามๆ โอเคค่ะ พาเพื่อนๆมาชมผักสวนครัวในบ้าน สวยงามสวยมาค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาเข้าผักสวนครัวอยู่ที่บ้านเราค่ะ ที่จังหวัดมหาสารคาม อันนี้คือต้นหมากลิ้นฟ้านะคะ ทุกคน ต้นหมากลองกินกับก้อย โอ้ผักสวนครัวงามๆ โอเคค่ะ พาเพื่อนๆมาชมผักสวนครัวในบ้าน สวยงามสวยเยอะแยะเลยค่ะ มีใบแมงลักมีกะเพราค่ะทุกคน โอ้กะเพรากับใบแมงลักเต็มไปหมดเลย น้องพี่น้อง กะเพรากับใบแมงลักลวกค่ะ น้องพี่น้อง ดอกผักกิก เก็บดอกผักกิกไปลวก เคยเห็นมาพี่น้องนี่ มาค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาเข้าผักสวนครัวอยู่ที่บ้านเราค่ะ ที่จังหวัดมหาสารคาม อันนี้คือต้นหมากลิ้นฟ้านะคะ ทุกคน ต้นหมากลิ้นฟ้าที่บ้าน ท้องฟ้าที่บ้านสดชื่นไหมคะทุกคน วันนี้มีแดดค่ะ ไม่มีแดดมา3 วัน โอเคนะคะ ฟ้าทลายโจรใช่ไหมคะเนี่ยเป็นพืชสมุนไพร ทางที่ นี่เป็นสวนครัวอีกสวนหนึ่งค่ะ อุ้ยอีกพี่น้อง ได้เห็นดอกผักจิกบ่จ้าเพียอู้ยมึง กำลังงามเลย เก็บดอกผักจิกเป็น ผักสวนครัวค่ะงามๆ ดอกบานชื่นมันวะงามเนาะ โอ้สีสวยสีสวย เดี๋ยวจะไปพาไปดู ต้นจันผานะคะกำลังออกดอกงามๆพี่น้อง มะเขือ ว่าน ผักสวนครัวค่ะงามๆ ดอกบานชื่นมันวะงามเนาะ หลายค่ะพี่น้องเมืองพริก พืชผักสวนครัวเราปลูกไว้ข้างบ้านนะคะ มะม่วง มะม่วงก็ออกทั้งดอกทั้งลูก อู้เยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะ อันนี้ก็คือผักไส้ผักไส้พี่น้อง มะละ มะละนี่ ขมๆพี่น้องดกแท้พี่น้อง ดกดกค่ะ ดอกผักจิกค่ะหอมหอมเลยพี่น้องหอม ดอกเขาเหลืองๆเนาะ ดอกหอมค่ะเอ้ยบ้าง ดอกตุมๆก็มีเอาไปผัดก็อร่อยนะคะนี่ อู้บ้างเต็มเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อู้ยหางจระเข้ อู้กำลังงาม ต้นขนุน นี่ต้นจันผากำลังออกดอกค่ะทุกคน ต้นจันผากำลังออกดอกงามเลย หางจระเข้ โอ้กำลังงาม ผักสวนครัวค่ะ งามๆ ดอกบานชื่นมันว่างามเนาะ โอ้กินกับก้อย โอ้ผักสวนครัวงามๆ โอเคค่ะ พาเพื่อนๆมาชมผักสวนครัวในบ้าน สวยงามสวยฟ้าทลายโจรใช่ไหมคะเนี่ยเป็นพืชสมุนไพร ทางที่ นี่เป็นสวนครัวอีกสวนหนึ่งค่ะ โอ้ยโอ้สีสวยสีสวย เดี๋ยวจะไปพาไปดู ต้นจันผานะคะกำลังออกดอกงามๆพี่น้อง มะเขือ ว่าน ดูสิคะมีมะละกอ มีพริก มีใบแมงลัก ใบแมงลักนี่กะพูดนะอู้เยอะเลยค่ะทุกคน เยอะเลยเยอะเลย ผักสวนครัวค่ะ งามๆ ดอกบานชื่นมันว่างามเนาะ หลายค่ะพี่น้องเมืองพริก พืชผักสวนครัวเราปลูกไว้ข้างบ้านนะคะ มะม่วง มะม่วงก็ออกทั้งดอกทั้งลูก หลายค่ะพี่น้องเมืองพริก พืชผักสวนครัวเราปลูกไว้ข้างบ้านนะคะ มะม่วง มะม่วงก็ออกทั้งดอกทั้งลูก งาม วันนี้มีแดดหน่อยนะคะ ทุกคน หลังจากไม่มีแดดมา3 วัน โอ้สีสวยสีสวย เดี๋ยวจะไปพาไปดู ต้นจันผานะคะกำลังออกดอกงามๆพี่น้อง มะเขือ ว่านเอ้ยบ้าง ดอกตุมๆกับมี เอาไปผัดก็อร่อยนะคะนี่ อู้บ้างเต็มเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ยยอดกระถิน ยอดกระถินผักไทร ผักงามๆค่ะ ผักสวนครัว วันนี้จะพาเข้าผักสวนครัวค่ะ มาดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้อินฟ้าค่ะพี่น้อง กำลังร่วงลงมาเยอะแยะเลยค่ะ ดอกร่วงเต็มพื้นเลยค่ะ หมากลิ้นฟ้า สิพาไปเบิ่งดอกผักงาม วันนี้มีแดดหน่อยนะคะ ทุกคน หลังจากไม่มีแดดมา3 วัน นี่กะพูดนะอู้เยอะเลยค่ะ ทุกคน เยอะเลยเยอะเลย เยอะแยะเลยค่ะ มีใบแมงลักมีกะเพราค่ะทุกคน อู้กะเพรากับใบแมงลักเต็มไปหมดเลย น้องพี่น้อง กะเพรากับใบแมงลัก ดกแท้พี่น้อง ดกดกค่ะ ดอกผักจิกค่ะ หอมหอมเลยพี่น้อง หอม ดอกเขาเหลืองๆเนาะ ดอกหอมค่ะอีกพี่น้อง ได้เห็นดอกผักจิกบ่จ้าเพียอู้ยมึง กำลังงามเลย เก็บเก็บ เก็บดอกผักจิกเป็น ทางนี้ก็จะมีผักไส้ ผักไส้ค่ะย่องกินกับก้อย โอ้ ผักสวนครัวงามๆ โอเคค่ะ พาเพื่อนๆมาชมผักสวนครัวในบ้าน สวยงามสวย อู้เยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะ อันนี้ก็คือผักไส้ผักไส้พี่น้อง มะละ มะละนี่ ขมๆพี่น้องกินกับก้อย โอ้ผักสวนครัวงามๆ โอเคค่ะ พาเพื่อนๆมาชมผักสวนครัวในบ้าน สวยงามสวยเยอะแยะเลยค่ะ มีใบแมงลักมีกะเพราค่ะทุกคน โอ้กะเพรากับใบแมงลักเต็มไปหมดเลย น้องพี่น้อง กะเพรากับใบแมงลัก ดกแท้พี่น้อง ดกดกค่ะ ดอกผักจิกค่ะหอมหอมเลยพี่น้องหอม ดอกเขาเหลืองๆเนาะ ดอกหอมค่ะ ผักสวนครัวค่ะงามๆดอกบานชื่นมันว่างามเนาะ เอ้ยบัง ดอกตุมๆก็มีเอาไปผัดก็อร่อยนะคะนี่ อู้บังเต็มเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ยดินฟ้าค่ะพี่น้อง มันกำลังร่วงลงมาเยอะแยะเลยค่ะ ดอกร่วงเต็ม